สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะอาจจะยังไม่คุ้นแล้วก็ยังไม่เคยชินนะคะ ไพรวัลย์ วรรณบุตร อันนี้ค่ะเป็นชื่อเพจใหม่ของพระมหาไพรวัลย์นะคะ หลังจากที่ท่านเองเนี่ยมีการรัวโพสต์ข้อความมีนัยยะแปลกๆ บอกว่าใกล้สลัดปลอกคอ ขอบคุณพระพุทธศาสนาที่มอบทุกอย่างมาตลอด สิบแปด ปี เรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่นะคะ มันเริ่มที่จะมีกลิ่นแปลกๆให้น่าติดตามค่ะคุณผู้ชมสำหรับพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณนะคะ ที่สร้างความใจหายให้กับเหล่าชาวเน็ตค่ะ หลังจากท่านเองเนี่ยมีการโพสต์รัวข้อความที่ดูแล้วเหมือนจะมีนัยยะอะไรบางอย่างแอบแฝงนะคะ จนชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้าไปถวายกำลังใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความ ผ่านทางเพจ Facebook พระมหาไพรวัลย์วรวัณโณอย่างหลายข้อความเลยนะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ข้อความโพสต์ของดอกเตอร์อุทิศศิริวัลนักวิชาการด้านพุทธศาสนา พร้อมกับมีการระบุข้อความนะคะว่าใกล้จะได้สลัดปลอกคอแล้วสินะ โดยในเนื้อหาค่ะคุณผู้ชมโพสต์ของดอกเตอร์อุทิศนะคะ ได้มีการกล่าวถึงการยืนยันการเปลี่ยนตัวที่จะได้รับการยืนยันจากรักษาการมสสามรูป ชีวิตเนี่ยเรียกได้ว่าหักกลาง ตำแหน่งที่คาดหวังหลุดลอย หลุดโผ โชคร้าย นายชัง เจ้าคุณมสไม่ใช่เจ้าคุณราชกิจจานุเบกษา คุณผู้ชมคะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทุกคนก็ต่างตกอกตกใจนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยก่อนหน้านี้ค่ะทางพระมหาไพรวัลย์นะคะ ได้มีการทำอารยะขัดขืน โดยการประกาศเตรียมศึก คือบอกว่าหากพระราชปัญญาสุธีเนี่ยไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยก็เรียกได้ว่าต่างใจจดใจจ่อแล้วก็ลุ้นมากเลยนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะคะ ตีความกันได้หลายมุมเลยนะคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่า บริษัทขนย้ายของต้องเข้าแล้วนะ ใครรู้จัก inbox มาได้เลยนะ สภาพไม่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมค่ะยังมีการโพสต์ต่ออีกเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ บางโพสต์นะคะบอกว่าขอบคุณพระศาสนาที่มอบทุกอย่างให้กับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งคนนี้ ตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมา ขอบคุณข้าวน้ำจากศรัทธาของญาติโยมทุกคน ทำให้ชาวเน็ตอีกค่ะ ตีความได้หลายมุมมองเลยนะคะ ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยพูดจริงหรือว่าพูดเล่นหรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นการหยอกล้อหยอกอำกันหรือเปล่านะคะ ก็ยังไงก็ตามค่ะหลายๆคนก็ออกมาถวายกำลังใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ให้พระมหาไพรวัลย์เนี่ยเรียกได้ว่ามีกำลังใจอย่างล้นหลามนั่นเองค่ะ อย่างอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์นะคะ ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ บอกว่าอย่าสึกเลยนะโยม แล้วก็ข้อความอื่นๆที่ส่งกำลังใจให้กับท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกราบถวายกำลังใจนะคะ พระอาจารย์รักและสนับสนุนไม่ว่าจะสถานะไหน บางคนก็บอกนะคะว่านิมนต์อยู่จนเป็นพระเถระสืบอายุพระศาสนา แล้วก็อีกมากมายเลยค่ะที่อยากจะให้ท่านอยู่ต่อแล้วก็ถวายกำลังใจให้ท่านนะคะ ตอนนี้ค่ะด้านพระมหาไพรวัลย์เองนะคะ ก็ได้มีการทำการเปลี่ยนชื่อเพจจากมหาพระมหาไพรวัลย์วรวโนเป็นไพรวัลย์วรรณบุตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งไพรวัลย์วรรณบุตรเองเนี่ยก็เป็นชื่อเดิมของพระมหาไพรวัลย์ที่เรียกได้ว่าคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะสำหรับชื่อเดิมนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อเพจเปลี่ยนอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับล่าสุดนะคุณผู้ชมขาในช่วงระยะเวลาประมาณสี่ทุ่มค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพกราบพระมหาสมปองตาลปุตโตนะคะ ผ่านทางเพจไพรวัลย์วรรณบุตรค่ะ ซึ่งมีการระบุนะคะว่าแม้อาจจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แค่สามเดือนเท่านั้นที่ผ่านมา แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆสำหรับชีวิตของผมนะครับ พระอาจารย์คือพี่ชายที่น่ารักที่สุดสำหรับผม คือครูบาอาจารย์ที่ให้วิชาและความรู้ต่างๆมากมายสำหรับการเผยแพร่ธรรมะกับผม กราบขอบพระคุณที่ไม่เคยรังเกียจพระน้องชายรูปนี้ กราบขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งที่พระอาจารย์มอบให้ ไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตาม จะเคารพรักและศรัทธาพระอาจารย์ตลอดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ออกมาโพสต์ผ่านทางเพจของไพรวัลย์วรรณบุตรนะคะ หรือว่าชื่อเดิมของท่านนั่นเองค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากนี้เนี่ยก็คงต้องจับตาดูท่าทีค่ะว่าจะมีการปิดตำนานสองพศแห่งวัดสร้อยทองในเร็ววันนี้หรือไม่ ยังไงก็ถวายกำลังใจให้ค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม